สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหวานฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงแล้วนะคะ วันนี้น้ำหวานพามาดูตัว รถแต่งโชว์อยู่ในโชว์รูมของเรานะคะ จะเป็นตัว XLT นั่นเองนะคะ นี่เลย ด้านหน้านะคะแล้วก็จะใส่กระจังหน้าเป็น Ford FORD แบบนี้ให้เลยนะคะ สีดำเพราะว่าตัว ปกติตัวที่มันติดมากับรถมันจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ก็จะเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็เราจะใส่ตัวครอบไฟหน้าให้แบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากับตัว กระจังหน้าเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้เราจะติดให้ ฟรีเลยนะคะ แล้วก็มาทางด้านนี้ค่ะ ล้อ น้ำหวานจะเปลี่ยนเป็นให้แบบตัวขนาด 20 นิ้วนะคะล้อแม็กขนาด 20 นิ้วยางลันกลางเลยนะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้จะไม่ได้ออฟโรดจ๋าขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าใครที่ต้องการแต่งแต่ว่าไม่ได้ออฟโรดจ๋าแต่งเท่ๆพอมีคนมองนะคะ แต่งแบบนี้ได้เลย จะเห็นได้ว่าตัวคิ้วล้อเราจะยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้คิ้วล้อ เพราะว่าตรงนี้มันจะดูล้น ถ้าใส่คิ้วล้อก็จะเท่พอดีเลย ก็จะสามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาที่ บันไดข้างตัวนี้เรามีให้อยู่แล้วนะคะ มากับตัวรถเนาะ ตัวนี้นะคะแข็งแรงมากๆเลยลูกค้าสามารถเหยียบได้แล้วเราก็จะให้ เบ้ามือกันรอยแบบนี้ให้ไปสีดำนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดเราก็มีให้ครบไม่ต้อง อะไรมากเลย เรามีให้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ ตัวของแถม อุปกรณ์ของแถมมาตรฐานน้ำหวานมีให้หมดเลยนะคะต้องฟิล์มกับป้ายผ้ายางประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะกระบะไลเนอร์นะคะ ตัวนี้นะคะออกรถอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ แต่งเท่ๆออฟรถน้องๆออฟรถแบบนี้ไปได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะทักหาน้ำหวานได้เลยนะคะ 085-553-5662 หรือว่าจะเข้ามาหาน้ำหวานได้ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ